สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้นะคะโบพาคุณผู้ชมค่ะมาชมคอนโดมิเนียมในฝั่งของลาดพร้าวกันบ้างค่ะและตอนนี้เราก็อยู่ที่โครงการแห่งนี้แล้วกับโครงการเมอราญาเพลสลาดพร้าว 27 ค่ะโครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว 27 ค่ะอยู่บนถนนลาดพร้าวแขวงจันทร์เกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครค่ะโครงการที่นี่นะคะเดินทางง่ายสะดวกสบายมากๆเลยค่ะเพราะว่าอยู่บนถนนลาดพร้าวสามารถเชื่อมต่อได้ถนนหลายสายเลยและก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะอย่างเดอะสตรีทรัชดาค่ะหรือว่าจะเป็นนะคะเอสพนาดรัชดาอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมอีกด้วยค่ะส่วนในโครงการแห่งนี้นะคะที่นี่ค่ะเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อย่างครบเลยมีทั้งที่จอดรถค่ะเพียงพอต่อจำนวนลูกบ้านค่ะและก็ยังมีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเข้าออกอาคารด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะส่วนในห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันวันนี้ค่ะห้องนี้จะเป็นอาคารห้องชุดค่ะจะมีเฟอร์นิเจอร์ในห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหนตามขึ้นไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาด้านบนของห้องที่เราจะพามาชมกันแล้วค่ะห้องนี้นะคะจะอยู่ห้องเลขที่ 7/22 ค่ะในห้องนี้จะเป็นยังไงเข้าไปชมกันค่ะสำหรับห้องนี้นะคะคุณผู้ชมจะอยู่ที่ชั้น 3 ของอาคารค่ะขนาดพื้นที่ห้องนะคะจะอยู่ที่ 34.18 ตารางเมตรด้วยกันค่ะในห้องนะคะจะแบ่งออกเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมรับแขกนะคะที่ตัวห้องเนี่ยเขาออกแบบมาให้ลึกตามขนาดของห้องเลยค่ะที่ติดกันนะคะจะเป็นส่วนเคาน์เตอร์ครัวค่ะที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือส่วนฝั่งขวามือค่ะนะคะจะมีชั้นวางของค่ะหรือว่าใครอยากจะทำตรงนี้นะคะเป็นชั้นวางรองเท้าก็ได้เหมือนกันค่ะลึกเข้าไปด้านในตัวห้องค่ะอย่างที่เราบอกไปข้างต้นนะคะว่าห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกสามารถวางโซฟาแบบขนาดใหญ่ได้หรือว่าอยากจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารก็ยังสามารถวางได้เลยค่ะที่ติดกันนะคะส่วนด้านในของตัวห้องจะเป็นส่วนพื้นที่ของระเบียงห้องค่ะระเบียงห้องที่นี่ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็ทิศทางลมดีมากๆสามารถเปิดถ่ายเทอากาศรับลมจากด้านนอกได้ค่ะพร้อมกับเราติดตั้งนะคะที่เป็นตะแกรงกันนกให้เรียบร้อยแล้วค่ะถัดเข้ามาด้านขวามือค่ะคุณผู้ชมจะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องนอนห้องนอนที่นี่นะคะสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ที่ติดกันค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องน้ำห้องน้ำที่นี่นะคะจะลักษณะตัวห้องเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการเมอราญาเพลส โดยเริ่มต้นจาก MRT สถานีห้วยขวาง ขับมุ่งหน้าไปยังถนนรัชดาภิเษกประมาณ 3 กิโลเมตร เลี้ยวขวาไปยังถนนลาดพร้าวแล้วขับตรงต่อไปอีกประมาณ 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยลาดพร้าว 27 โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่พามาชมกันใครที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมในฝั่งของรัชดาลาดพร้าวค่ะแนะนำที่นี่เลยค่ะและท่านไหนที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์แชทมาหาพวกเราได้ผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management หรือช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะและอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะกับแอปพลิเคชันบ้านๆซึ่งในแอปนี้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมดาวน์โหลดนะคะรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ค่ะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยสามารถเลือกชมทรัพย์ได้ตามอัธยาศัยเลยมีให้เลือกมากกว่า 2,000 รายการและสามารถนัดชมสถานที่จริงได้อีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ไหนสามารถติดตามกันได้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ